สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 1 เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านดูเส้นทางไปตลาดสมบัติบุรีอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางการถนนพุทธมณฑลสาย 1 มุ่งหน้าตรงไปที่ถนนเลียบทางรถไฟครับ ข้างหน้าที่เห็นเป็นทางด่วนศรีรัตน์ทางลงทางด่วนศรีรัตน์ครับที่จะไปทางถนนกาญจนาภิเษกครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ครับ ถนนเลียบทางรถไฟครับ ใช้ถนนเลียบทางรถไฟมุ่งหน้าตรงไปครับไปใช้ถนนกาญจนาภิเษกที่มุ่งหน้าออกไปทางบางบัวทองไปทางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ไปเลี้ยวขวาใต้สะพานก่อนที่จะเบี่ยงไปทาง จังหวัดสุพรรณบุรีครับพอลอดใต้สะพานขึ้นมาก็เป็นตลาดสมบัติบุรี เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางครับ ด้านขวามือเป็นทางลงจากทางด่วนศรีรัตน์ ที่มาจากจตุจักรครับ ที่มาจากแจ้งวัฒนะอะไรต่างๆครับตรงนี้ลงตรงนี้ เดี๋ยวดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางกันครับ ตรงนี้เป็นทางบังคับนะครับ เป็นทาง วิ่งทางเดียวครับ วิ่งตรงไปทางเดียวครับ ไปที่ถนนกาญจนาภิเษกเลย เราต้องชิดซ้ายไปครับ ถ้าชิดขวาเป็นทางกลับรถครับ ไปขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกหรือไปทางเลียบทางรถไฟอีกฝั่งหนึ่งครับ เราขับตรงไปข้างหน้าจะเป็นทางแยกครับเลี้ยวซ้ายไปบางแคไปจังหวัดนครปฐมไปภาคใต้ เบี่ยงขวาไปบางบัวทองครับ เราเบี่ยงขวาไปทางบางบัวทองครับ เบี่ยงขวาไปครับไปทางบางบัวทอง เราขับชิดขวาไปครับใช้เลนขวาเลนซ้ายเลี้ยวเข้าหมู่บ้านครับเลี้ยวขวานี่ไปทางขวานี่จะเบี่ยงออกขวาใช้ถนนกาญจนาภิเษกครับเบี่ยงขวาออก ไปใช้ถนนกาญจนาภิเษก เบี่ยงขวาครับ เบี่ยงขวาใช้ทาง ถนนกาญจนาภิเษกหรือทางหลวงหมายเลข 9 ครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกหรือทางหลวงหมายเลข 9 มุ่งหน้าตรงไป อำเภอบางบัวทองไปทางจังหวัดสุพรรณบุรี ไปบางปะอิน อยุธยาไปภาคเหนือไปภาคตะวันออกครับ ภาคอีสานครับไปเส้นนี้ ได้เลยครับ ตรงยาวไปเลยครับ บางบัวทองสุพรรณบุรีตรงไปครับเราขับตรงไปเรื่อยๆ ไปบางใหญ่เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเลยครับชิดซ้ายไปเบี่ยงออกซ้ายบางบัวทองสุพรรณบุรีตรงไปครับ ข้างหน้าเขากำลังก่อสร้างทาง ขึ้นทางมอเตอร์เวย์ที่ไปกาญจนบุรีครับ ทางขึ้น แถวบางใหญ่ ทางขึ้นทางมอเตอร์เวย์ทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปกาญจนบุรีเขากำลังก่อสร้างอยู่ครับตอนนี้ ยังไม่แล้วเสร็จถ้าแล้วเสร็จนี่ไปกาญจนบุรีขึ้นที่นี่ บริเวณนี้ครับไปยาวได้เลยครับ ข้างหน้าด้านขวามือ อาคารใหญ่ๆตึกใหญ่ๆเซ็นทรัลเวสเกตครับตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตเป็นตลาดบางใหญ่ ด้านซ้ายมือครับขวามือเป็นเซ็นทรัลเวสเกตเรายังขับตรงไป ไทรน้อยสุพรรณบุรีบางปะอินตรงไปครับเรายังขับตรงไป ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้าสถานีคลองบางไผ่ครับ ตรงนี้ครับสถานีคลองบางไผ่ ไปอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีชิดซ้ายครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าบางบัวทองสุพรรณบุรีอำเภอบางปะอินตรงไปครับเรายังคงขับตรงไปเรื่อยๆ ไปบางบัวทองไปจังหวัดสุพรรณบุรีชิดซ้ายครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าไปอำเภอบางปะอินอยุธยาสระบุรี ขึ้นภาคเหนือไปภาคอีสานตรงไปครับเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เบี่ยงออกซ้ายครับเบี่ยงออกซ้ายแล้วชิดซ้ายไปครับชิดซ้ายไปสุดเลย ไปจังหวัดสุพรรณบุรีใช้ทางหลวงหมายเลข340ตรงไปครับเดี๋ยวเราชิดซ้ายเลี้ยวซ้ายใช้ ทางกลับรถใต้สะพานครับชิดซ้ายไปครับกลับรถใต้สะพาน ตลาดนัดสมบัติบุรี เรามาถึงแล้วครับ ตลาดสมบัติบุรีครับ ที่นี่มีของขายเยอะครับ มีทั้ง ไม้ประดับ มีทั้ง ปลา มีทั้งหิน มีทั้งเครื่องตกแต่งสวนตกแต่งบ้านครับ เยอะครับแถวนี้ ตลาดสมบัติบุรี ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงตลาดสมบัติบุรี อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ